สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เรามีเมนูขนมทดลองมาฝาก จริงๆแล้ววันนี้เราไปเจอนี่เลยนะคะ คลาสสิกคิชเช่น ตัวนี้จะใช้สำหรับทำบราวนี่โดยมีส่วนผสมของราสเบอร์รี่ white chocolate ไว้ให้แล้วนะคะในขวด เห็นไหมเอ่ย แบ่งส่วนผสมไว้ให้เราแล้วชัดเจนมากเลยว่าตรงไหนเป็นอะไรนะ อันนี้ส่วนตัวเดินเจอมาโดยบังเอิญนะคะ เห็นว่าน่าลองดี เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนิดนึง โอเค ตัวนี้นะคะเราจะต้องเพิ่มนม ไข่ แล้วก็เนยลงไป ด้านหลังก็จะเป็นคำแนะนำแต่ว่าเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยแล้วกัน ตรงนี้มีบอกว่าใช้นม เจ็ดสิบห้า กรัม ซึ่งแปลกดี ปกติมันควรจะเป็นมิลลิลิตรใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอข้ามลงมาด้านล่างเลย วิธีทำนะคะ เราจะนำมาอบกับถาดบราวนี่นะคะ ไม่ใช้ที่เป็นหลุมเหมือนมัฟฟินนะ จะนำไปอบโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า นาที คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ส่วนผสมต่างๆกันเลยแล้วกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็มีหมดแล้วมีถ้วยใบใหญ่ด้วย ขั้นแรกเราจะเทส่วนผสมในขวดออกมาก่อนแล้วกัน อันนี้ราสเบอร์รี่ออกมาก่อนนะคะ อาจจะเทยากนิดนึง เดี๋ยวเราใช้ปลายช้อนช่วยเขี่ยออกมาแล้วกันนะ โอเค ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีติดอยู่บ้าง เดี๋ยวขอใช้เวลานิดนึง โอเค ได้แล้วนะคะ ในถ้วยใบนี้จะมีส่วนผสมของแป้งนะคะ มีน้ำตาล มีโกโก้ แล้วก็มีเบกกิ้งพาวเดอร์ มี white chocolate แล้วก็มีราสเบอร์รี่อีกนิดหน่อยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ต่อไปเดี๋ยวเราจะเพิ่มส่วนผสมอื่นๆ ก็จะมีไข่สามใบนะคะ มีเนยที่ละลายแล้ว แล้วก็นมค่ะ จากนั้นเราจะใช้เครื่องตีผสมนะคะ พอผสมเข้ากันได้แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นราสเบอร์รี่เลย แต่บอกเลยว่าทางนี้ได้กลิ่นชัดมากทีเดียว แถมทำเราหิวอีกต่างหาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเทลงถาดแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ถาดของเรากว้าง ยี่สิบห้า ยาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ก่อนอบเราจะรองด้วยกระดาษไขก่อน แล้วก็จะเทส่วนผสมลงไป ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกรตัดกระดาษขอบที่เกินออกมานะคะ จากนั้นเราจะนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เวลาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะหน้าตาหลังจากที่นำไปอบแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทิ้งให้บราวนี่เย็นตัวก่อนแล้วเราค่อยตัดออกมาดูเนาะ โอเค ที่เหลือเราตัดแบ่งไปแล้วนะคะ แต่นี้แยกออกมาชิ้นหนึ่งก่อนเพื่อที่เราจะนำมาชิมนั่นเอง จากที่เห็นนะคะ เราจะมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ามีช็อกโกแลตหรือว่าราสเบอร์รี่ ซึ่งเราว่ามันก็เป็นเซอร์ไพรส์ดีนะ ไม่ชิมไม่รู้อะไรแบบนี้ วันนี้เรามีตัวแถมมาช่วยชิมด้วย <laughs> อืม รสชาติจริงๆแล้วเหมือนกับบราวนี่ทั่วไปนะคะ แต่ที่บอกได้แน่ๆคือหวานมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้รสชาติของช็อกโกแลตเท่าไหร่ กินแล้วรู้สึกนึกถึงอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ตัวเนื้อบราวนี่ก็โอเคอยู่นะคะ นิ่มอยู่ แต่นี้อบไปอาจจะแห้งไปนิดนึง ถ้านำไปตกแต่งเพิ่มโรยช็อกโกแลตด้านบนก็อาจจะออกมาใช้ได้เลยอาจจะดูชุ่มฉ่ำขึ้น ส่วนของรสชาติราสเบอร์รี่นะคะ นั้นเราจะได้รสชาติเล็กๆเหมือนกัน แต่ไม่ออกไปทางผลไม้สด มันจะเหมือนผลไม้แห้งมากกว่าค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนิดนึง อันนี้นะคะจะเห็นสีขาวๆ นั่นก็คือไวท์ช็อกโกแลตค่ะ น่าเสียดายตรงที่มองไม่ค่อยเห็นแล้วรสชาติก็ไม่ค่อยได้ด้วย ถ้าใครที่จะซื้อมาเล่นอันนี้ก็แนะนำว่าให้ใส่ช็อกโกแลตเพิ่มลงไป ก็จะดีมากเลยละค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะ กินไป สองสาม คำแล้ว คิดว่ารสชาติมันเหมือนเค้กมากกว่าบราวนี่ค่ะ คือตัวแป้งมันจะนุ่มๆเนาะ แล้วก็เชื่อว่าถ้ายกไปให้เด็กๆที่บ้านลอง คงไม่มีใครบอกว่าเป็นบราวนี่แน่ๆเลย น่าจะบอกว่าเป็นเค้กกันนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ